ในปัจจุบันคุณอาจจะได้เห็นการบรรเลงดนตรีไทยทั้งการแสดงสดและการที่บันทึกเสียงมาแล้วนะครับ คุณจะสังเกตได้เลยนะครับว่าเสียงที่ดีมีชัยไปกว่าครึ่ง การบันทึกที่ดีถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญ เราจะได้เห็นเทคนิคต่างๆที่ใช้กับดนตรีสากลเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งดนตรีไทยก็มีเทคนิคต่างๆเหล่านี้เช่นกันครับ เริ่มจากการฟังที่ดีนะครับ การบันทึกเสียง การ arrange การ edit การจูนต่างๆนะการ miking การบันทึก การ mix จนไปถึงการ mastering เลยครับ ทั้งหมดที่ผมได้พูดไปนะครับ คุณจะได้เจอในการ workshop ครั้งนี้เลยครับ ถ้าเราได้รู้เทคนิคได้มาเรียนรู้หรือมาแชร์ประสบการณ์ด้วยกันในการ workshop ครั้งนี้ ผมคิดว่าถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีในวงการดนตรีไทยที่จะพาให้ดนตรีของเรานั้นได้ก้าวไปสู่คุณภาพระดับสากล และพบกันใน workshop ครั้งนี้ครับ